วันนี้นะครับเราก็จะมาเกรียนรหัสเพื่อนกันนะครับพี่น้อง <coughs> โอเคตอนนี้เราก็อยู่รหัสเพื่อนนะทุกคนรหัสนี้ชื่อว่าใบข้าวโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ
You just gotta get rid of the bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. Oh, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night, yeah.
La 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 la.
ใครตดวะโอเคนี่ครับตัวละครผู้ชายครับทุกคนไม่มีอะไรมากครับทุกคนดูดิเออครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวละครผู้หญิงตอนสุดท้ายนะทุกคนนี่ครับไม่มีอะไรเยอะอืมโอ้โหมีอะแค่เนี้ยโหดูดิน้อยเกินโอ้ไม่มีไปเข้าเกมเลยดีกว่าเห็นคนแล้วทุกคนนี่ไม่โดนระยะหนึ่งแต่ว่าโอ้แม่งเหล็กว่ะโอ้
First blood.
โอ้ตายเลยเฮ้ยไปมาโอ้จ้ะโคตรดีเลยจับดีเถอะหน่อยละกันมันเหล็กมากเลยทำไมวะทำไมก็เหล็กจังวะโคตรเหล็กเลยโอเคไปนี่ก็จะอยากงัดหัวนะครับทุกคนคือผมชอบดีเซิร์ตมากเลยไม่รู้เป็นไรโอ้ไม่เดียวก็มาละโอ้โหไอ้ตอนนี้เหลือหนึ่งคนว่ะ
First blood.
ทุกคนมีท่าทางแล้ววะเชดโดโคตรเท่ เฮ้ skin แทบก็จะไม่มีเลยนะทุกคนบอกไว้เลย โอ้ มาดิ อย่างนั้นหัวครับบอกเลย รออยู่เนี่ย ยืนรอเลย โอ้อัดตัวครับ โอ้อะไรเนี่ยตัวอีกแล้ว ไม่ผ่านนะไม่ผ่านอัดตัวไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านยิง เดี๋ยวผมจะงัดหัวเธอที่เธอเลยทุกคน ผม number one ครับทุกคน ผม number one อยู่แล้วงัดหัวด้วย Desert แม่เดียวแตก มันมันมัน พี่ number one นะครับ งัดหัว Desert ไม่เดียวแตก โอ้ ยืนโง่โง่ เข้าบ้านไปแล้ว อยู่ในเพื่อนเนี่ยโหอยู่ในเพื่อนยิงหัวมันก็ไม่เดียวแตกเด็กไก่โห รอลอยมันลงมา ยังใส่เดียวครับ เอ้าชนะอีกแล้วเหรอ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วเดือนเนี้ย โอเค เอ้า งัดวัวแค่ Desert ได้ตัวเดียว อืม ผมจะงัดหัวให้หมดทุกตัวครับ เดี๋ยวคอยดูละกัน ไม่มีพลาดแน่นอน ต้องถือ Desert ดิ เอ้า ผมจะงัดหัวให้หมดทุกตัวครับ เดี๋ยวคอยดูละกัน เฮ้ยชุบหน่อยดิเพื่อน เอาปิดมาอยู่อ่ะ โอ้ลืม เพื่อนไม่ช่วยเหรอเฮ้ย
ช่วยด้วย
ช่วยไม่ทันละไอ้เฮ้ย ทำไมผมเล่นกากจังวะ มาดีเล่นแค่ดีสุดอะครับ โอ้ย โอ้ยโทรศัพท์เล่นโคตรแรงเลยเล่นยากมากเลย คือแบบงัดหัวดีเซอร์งัดหัวดีเซอร์ไม่เดียวแต่แล้วผมบอกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็น กลัว เหี้ยบาเลตไหม ไม่รู้ดิ ยังงัดหัวไม่ขึ้นอีกโอ้โห แตก อ้าว
First blood.
เปิดวงเหรอ
ช่วยด้วย
โอ้โห
Double kill.
มาดีตัวท้ายอ่ะอ้าว จบ